กับผม นายหินบุญเจียม อยู่บ้านตาดให้ บ้านเลขที่สามแปด หมู่สิบเอ็ด ตำบลน้ำค่ำ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโส อยู่กับลูกสาว ลูกสาวก็คนพิการ เฮ็ดหยังช่วยเหลือตนเองก็ได้เป็นบางอย่างดูแลก็ควบเป็นอยู่ก็มีหยังก็กินไปตามเกิดตามมีไป อาชีพนี่ก็ ก็บ่เป็นอันนี้ดอกอาชีพหลักก็เฮ็ดไปเรื่อยๆไปตัวนี้ละ เฮ็ดไว้สวนส่วนประกอบไป พอได้จะได้กิน
ก็เกี่ยวเนื่องกับนายหินบุญเจียมเนาะเพราะว่าเราก็เป็นถือว่าครอบครัวหนึ่งนะครับที่เป็นครอบครัวอาศัยอยู่กับบ้านตาดให้มาตั้งแต่ตั้งบ้านพุนละ แล้วก็เป็นผู้เข้มแข็งอยู่ในจุดหนึ่งแต่ว่าเราเป็นผู้สูงอายุนะครับ ลูกก็พิการโตเราก็ แห้งบ่หลายผู้สูงอายุเนาะแต่ว่าเรา ห่างเฮ็ดห่างทำห่างขยันขันแข็งกับ การในครอบครัวนะครับดิ้นรนปากกัดตีนถีบ สภาพความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วนะครับแบบว่าหนึ่งก็ขาดแม่บ้านเนาะลูกก็พิการนะครับ ลูกส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ทางต่างจังหวัด ระหว่างพ่อใหญ่นี่กับลูกเต้านี่ก็เป็นค่อนข้างจะค่อนแค้นล่ะนะครับบ่ง่ายแต่ถือว่าในชุมชนก็ถือว่าผู้ทุกข์ผู้ยากซะเนาะเว้ากันแบบตรงๆหลอนๆนั่นสิล่ะ
พ่อใหญ่หินบุญเจียมนะครับเป็น ครัวเรือนกลุ่มเป้าหมายของกัน ครัวเรือนยากจนนะครับคือตกตกเกณฑ์จปทที่ได้เป็นการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นของจากระดับหมู่บ้านนะครับเข้าไปในอำเภอในส่วนของผมนี่ก็ในหน้าที่ที่เป็นผู้นำอชนะครับที่นำนโยบายของ กรมการพัฒนาชุมชนนี่ก็ มาส่งเสริมเรื่องการปลูกผักนะครับพวกครัวเรือน อันผักกินในครัวเรือนแล้วก็ส่งเสริมการ เฮ็ดบัญชีครัวเรือนนะครับไอ้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับสิ่งใดที่เฮาพอซอยได้ก็ซอยไปนะครับผมก็ซอยเท่าที่ผม อยากซอยเต็มที่นะครับแล้วก็พยายามจะ ให้ข้อมูลที่ผมรับรู้รับทราบในพื้นที่นี่ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นได้รู้นะครับมื้อนี้ผมก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่สามารถ ผลักดันพ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วก็สามารถให้เจ้าหน้าที่ในระดับอำเภอจังหวัดเข้ามาส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือได้เต็มที่ครับส่วนของผมก็ขอขอบคุณครับ
ตอนอบรมนั่นไปอบรมอยู่เรื่อง ไปเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นเพิ่นก็ ไปอบรมอยู่มือหนึ่งมือสองพาไปดูงาน อยู่ตำบลสวัสด ในความคิดไปก็ติดมุกที่ใจขึ้นจากเฮ็ดจากทำไป ก็ไม่เลยเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดไปตาม สภาพเฮ็ดได้ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆไปพืชพืชผักสวนครัวก็ มีบักพริกบักเขือบักฮุง บ่ได้ซื้อ รถตลาดบ่ได้เงินกับผมดอก หากินเอง อยากก็ไปตึกปลามากิน
ครับผมผมณัฐวุฒิสายชาลีครับผมเป็นพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลน้ำคำนะครับสำหรับคุณพ่อหินบุญแจมนะครับจากการที่สำนักงานเฮานะครับได้ส่งเสริมสนับสนุนนะครับสร้างกระบวนการเรียนรู้และก็พาไปศึกษาดูงานนะครับก็ถือว่าที่ผ่านมานะครับก็ได้มานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งได้ไปศึกษาดูงานมามาปรับใส่ ในครอบครัวเจ้าของนะครับบ่ว่าสิเป็นการปลูกผักสวนครัวการเลี้ยงสัตว์ซึ่งทางสำนักงานก็ได้ประเมินแล้วนะครับเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ สามารถเรียนรู้ได้ดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามเป้าประสงค์ของโครงการเฮานะครับเป็นครอบครัว ต้นแบบให้หมู่บ้าน ชุมชนระดับตำบลและระดับอำเภอได้นะครับก็ถือว่า เป็นที่น่ายินดีของสำนักงานเฮาแล้วก็ขอชื่นชมคุณพ่อหินบุญแจ่มนะครับซึ่ง ได้ปฏิบัติตนตามที่ทั้งสำนักงานเฮาได้คำแนะนำนะครับตามหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์ในหลวงนะครับ
ความเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ยผมว่ามันดีขึ้นเฮ็ดไปก็บ่ได้ขายก็ได้กิน ขายก็ขายเล็กๆน้อยๆไป ก็พอได้เสริมไปอยู่แต่ละวันให้รวยก็บ่รวยดอกคันอายุปานนี้แล้ว แต่ว่าพอได้กินก็เพียงพอ